สวัสดีครับทุกคน หลายๆช่องนะครับ คงลงไฮไลท์จังหวะบอลทับ X ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่อย่างที่เชลล่าเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะว่านุศราต้อมคำเนี่ยมีสปีดบอลเซตที่เร็วมากนะครับ ซึ่งเธอเองชอบมากสไตล์การเล่นแบบนี้ ทีมชาติบราซิลก็เล่นแบบนี้เหมือนกัน เมื่อเธอนั้นได้เป็นกัปตันทีม เชลล่าจึงเลือกนุศราเป็นคนแรก รวมไปถึงบอลวายหลังที่เตี้ยนะครับเร่งๆ ที่ผู้ตีเนี่ยจะต้องวิ่งเข้ามาแล้วฟาดนะครับ ทีมของเชลล่าก็ทำได้เป็นอย่างดีนะครับผม แอดมินมี สาม จังหวะบอล B Quick นะครับบอล B Quick ทับ X บอล B Quick หลังนะครับ มาฝากทุกคนกัน ไปดูกันเลยดีกว่าว่าบอลสุดของนุศราเนี่ยจะเด็ดสารตีสักแค่ไหน ไปกันเลยครับ
Especially Team Drews showed that balance tonight. So many players getting involved. Leah Edmond, Danny Drews, and
Santa Barbara star. Uh, won a few matches.
<laughs> that's awesome.
It was amazing.
Good for him.
Yeah, it was amazing. Dude can still play. Overhead, Chandler inside for the kill.
By comparison, Fonoimoana has twenty-five. Next best is ten with Deja McClendon.
A two. Little X play.